เฮ็ดหมดเลยบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
อยู่ในนี่ก็หมดเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ปื๊ดไปได้มาจากทางไหนคือหลายแท้ทราย
เน้นๆ
พอดีอุจุเถอะวะ แล้วยังละยกไปปรุงครับบัด
เฮ็ดแบบสูตรน้องนัวเลยตัวนี้ครับพ่อ
แม่นลูกมีสีงามบ่ลูกน่ากินบ่
ได้การครับพ่อ
อ่อมแบบสูตรอ่อมในวัว
แต่พ่อหมูต้องอ้อมเด้อมันนี่ อ่อมเครื่องในครับสามสิบกีบกันแทนามันใส่อ่อน
อุ๊ย สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนห้าโมงแลง ไอ้ตำเบิ่งดวงอาทิตย์อยู่เทิงฟ้าพู้น <laughs> ร้อนคักค่ะ ไปย่างไปครัวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่น้อยสั่งไว้เด้อพี่น้องมื้อนี้ให้ต้ม อันนี้กับปูอันอีหยังก็ใส่ฮายาโตะบ่
เออ ฮายาโตะเอามาฝาก
เพิ่นเอามาฝากใส่
ปูภูเขา
ปูค่ายเพิ่นว่าลูก
อืม
ผัดเด้อน้องใส่ใส่หยังแม่ก็ใส่
ผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่เพิ่นว่า
ปูภูเขา
ปูค่ายแม่ลูกอันเด้อ
แม่นจ้ะปูค่ายเขาจะเอาเนื้อไก่ไปล่อเอาอยู่เทิงภูแหม
เอาหล่อเอาอยู่น้ำเทิงภู
โอ้
เนื้อมันหลายเด้อเพิ่น
เออบ่ได้เว้าเล่นเดะปูภูเขานั่น
เราคือได้มาครับเรา
แก
เพิ่นไปรับมาแล้วค่ะ
เพิ่นอยากเอามาให้ซิม เอ้าได้แล้วบ่ค่าตะไคร้เอ้า
ขอบคุณค่ะ
เครื่องปรุงไว้หั่น
เฮ็ดเมนูหยังล่ะทราย
บ่ไอ้กุ้งแล้วบ่ลูกนี่แค่น
เอาบอกไอ้ก้อยไว้เดี๋ยวมันขี่มาก็แวะเอามัน
บ่
อั่น พอดีเฒ่าพ่อ อยากกินแบบอ่อมขมแต่ว่าเอาแต่เครื่องในล้วนล้วนจ้ะ เบิ่งให้ดู ซึส เอาภาพหน้าปกไหม เมก <laughs> ครัวกะเซอะกะเซิงค่ะ หัวอาจจะกระเซอะกระเซิงนิดหน่อย เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดอ่อมหอยกฐินน้อยแล้วหว่างยามหั้นค่ะ บัดทีนี้ เฒ่าพ่อนั้นเลาแข้วบ่ค่อยดีเนาะค่ะ ก็ต้องอ่อมแบบเปื่อย ก็ต้องเอาไปต้มก่อน ก่อนเราสิไปต้มเราก็จะหั่นก่อนจ้ะ ไอ้ตำเป็นตาเอาไปเฮ็ดอันนั้นเนาะ
เฮ็ดหยังทรายพันตับบ่ครับ
พันตับ <laughs> เอาบ่ จุช็อตคือจั่งน้าปุ้ยอะแหม
โอ้บ่บ่บ่ทรายต้อง
กินเป็นบ่
กินบ่ค่อยได้ปานใดเดะ คันตับ
นี่ค่ะ ผ้าขี้ริ้วแล้วเราก็ปาดลายขวางจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ มันสิออกมาจั่งซี้ นี่
ทรายเฮ็ดหมดเลยบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
อยู่ในนี่ก็หมดเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ปื๊ดไปได้มาจากทางไหนคือหลายแท้ทราย
เน้นเน้น ไปซื้อนำ ผู้บ่าวอยู่แถว
ผู้บ่าวทางใดอีก
ตลาดห้วยผึ้ง
อยู่ตลาดห้วยผึ้งบ่ครับ
อั่น แม่นจ้ะ
เพิ่นคือขายให้ได้ทรายหลายปานนี้
บ่รู้ตำแต่ทรายไปเอานำเพิ่นประจำ
อืม
คือ อั่น เอานำไอ้ต่ายสามัญชนก็จะเป็นแบบว่า เพิ่นบ่ได้ให้เครื่องในหลายจั่งซี้เนาะ ปันพี่ปันน้อง
ครับ
แต่คนนี้นะ แบบจะเอาแบบยกแผ่นเลยก็ได้แหมตำ
อืมเพิ่นเจ้าใหญ่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ไปตลาดวันอังคารเด้อค่ะ ห้วยผึ้ง
อันนี้เป็นหยังนี่ครับ
คันแทนาค่ะ แต่ว่ามัน
<laughs>
คันแทนามันน้ำเซาะ
คันแทนาน้ำเซาะ
เอ้า ก่อนเราสิเอามาเฮ็ดเราก็ต้องลืบมันมันออกก่อนเด้อจ้ะ โอ้ย มื้อนี้ทรายลงมือเองเลย พ่อบ่อยู่ จักลืบได้ส่ำใดเด้อพ่อกินโลด
เดี๋ยวใส่หยุดก่อนครับ ปื
อยากจุบ่
๊ดคันแท้ คันแท้เน้นๆ
อ้ายตั้มอยากจุติ
โอ้ยนี่ไส้อ่อนบ่ครับ
แม่นค่ะ
อันนี้บ่ที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอึ่งป๋อแหมครับทราย
ใส่ แม่นค่ะ
เจ้าคือบ่เฮ็ดอึ่งป๋อสู่พ่อกินแหน่ทราย
อันนั้น มัน อั่น มันมีไขมันเกาะหลาย ทรายเลยได้อันนี้ออก ที่แรกถักเปียไว้แล้ว
ถักเปียไว้แล้ว
แม่นค่ะ มันต้องลืบไขมันออก บ่ซั้นเราไปต้มมันสิเป็นไข
โอ้
นี่ก็ไขเดะนี่
เต็มถ้วด เอ่อ เต็ม <laughs> ถ้วยหม้อกอก
อ่า น้ำเดือดแล้วค่ะ
มันฝนอยู่
แอดมินตั้มหายตัวไป
ถ้าเฮ็ดงานแล้ว
เครื่องในลงเลยจ้า
ต้มไปเปื่อยแล้วก็อ่อมบ่จ้ะ
แม่น เพราะว่าเลาแข้วบ่ดี ใส่ลงหมดเลยยาย เทเลย ละ โอ้ มืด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  อ่ะ นี่ค่ะ แม่เอาเกลือใส่จักยุบมือหนึ่งของแม่
ทันได้ใส่บ่
โอ๊ย บ่ปานนั้น เอาออกอีก โอเค โอ้โฮ ถึกตักมาทัพพีหนึ่งตกใจเลย อ่า ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ
บ่อยว่าคือมันเนี่ย
ระหว่างรอต้มเนื้อให้มันเปื่อยครับผม ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวสิพาทรายไป เอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทรายรดน้ำต้นไม้ครับผม
ฉีดทำไม ฉีด เออ ฉีดเอาไหม
<laughs> ต้นหยังนี่ครับทรายที่เป็น
เดฟค่ะ เดฟ
ต้นเดฟ
ครับ
อืม
โอ้ย โอ้ ทำมาก็ยากลูก
เด็กน้อยก็บ่ใส่เสื้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ รดน้ำต้นเดฟครับผม
ไป ไปเปิดไฟเร็ว
มันก็ยาวขึ้นอยู่เดะล่ะเนาะทรายเนาะ
จ้า
ตอนเราเอามาแรกๆมันก็ยังบ่ทันได้
มันฤดูฝนเนี่ยต่ำมันก็เลยบ่แห้ง
แม่นบ่ครับ
คันฤดูแล้งต้องเอาไปไว้ใต้ร่มม่วงแม่คือเก่า
สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมมื้อนี้เราเป็น กุ๊กอ่อมเนื้อครับ อุเพียครับ อ่อมเพียอุเพียเขาเนี่ยแหละครับ เครื่องในครับ สามสิบกีบคันแทนา มีสองอย่างเลยเนาะลูกเนาะ
ไก่อ่อน
โอ้ไส้อ่อนนำครับพี่น้อง วันนี้เราพักลงเสื้อแล้วลูกสาวต้มไม่ทาครับ
อืม
พอไปเสื้อเบ็ดหันก็กลับมา มียอดมะคิดผัก หอมโบผักอีเลิศโอ้มีครบมาตัวนี้ โหระพา นะเสื้อลงไปเลยละบาน โอ้ลืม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 
ยังครับพ่อ
โอ้ ม เริ่มเฮตอนลูก พาอยู่เหลียวเบิ่งสีน้ำห้อยมีท่านได้ซื้อเพียทุก
เอ้าพ่อสิใส่ผักแล้วบ่
แม่นลูกแล้วเสื้อ
บางอย่าง เอ้าพ่อคือบ่ทันได้ตำเครื่องพริกอันนั้นอันนี้
กัน โอ้พอแล้วเสื้อเจียวโคเขาโคเลยเลยลูกมันยังหอม
เอ้า ผู้หนึ่งก็เตรียมเครื่องไว้ตัวเนาะ
<laughs> เออเขาโคเจียวโคเลยลูกเอ้ย เดี๋ยวหอมดี
อ่อมแบบว่าน่องวัวนะ
เออแมน สมมตินี่แหละครับเพก็ได้นี่
อืม
ต้มโลไว้ครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ เสื้อตู้เย็นไว้ ฮะมันฟดบันนี้ก็ละเสื้อพักครับพี่น้อง ตะไคร้ห่ออ๋อเสื้อเพิ่มนี้ เสื้อเพลงไปมันฟดแล้วก็เราพักลงแล้วได้ครับพี่น้องบ้านว้าพอดีอุจุเถอะวะ แล้วยังละยกไปปรุงครับบันเสื้อข้าวโคเจียวโค หัวหอมลงไป
อ๋อ เฮ็ดแบบสูตรน่องงัว เลยตัวนี้ครับพ่อ
แม่นลูก
อืมผู้หนึ่งฝานตะไคร้ทาน
<laughs> แต่ใครเอามาลูกเอามาเสิร์ฟ
มันฝานน่ะเด้
ฝานก็มีเป็นเพื่อเอามาเลยลูกเพื่อได้ เออนั่นแหละหวานลงไปเลยนั่นแล้ว
อืม
หอมเขาเดียวเลยไป โอ้แล้วยกไปปรุงแล้วได้พี่น้องบัดนี้ลูกโดดก็มีเด้อลูกสาวมัน หวานลงวางยากัน
ขอบคุณค่ะหมอ
เออพอเราปรุงข้าวหม้อแล้วอย่างเราไปเทเสื้อที่ใส่ไปตั้งไว้แล้วลูก
ผงชูรสใส่
เดี๋ยวยกมาปรุงก่อนบัด
ผงชูรส
อะไรก็ลูก
ไอ้จำนกโตออกแล้วแต่ว่ามายืนทางอยู่บ่ได้ยก
<laughs>
เหมือนมีปัญหากับต่ำนะไส้นะ
ถนัดทางนี้บ่ลูก ว่าซ้อนซ้อนเฮาอันใหม่บ่ลูกนี่
<laughs>
พอเหรอ
ซ้อนชูรสนี่
แม่
แม่นอ๋ออันใหม่ครับพ่อ
อันเก่านั่นหายตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่
เอาจากซ้อนเครื่องกันนะเบื้องส่งคือมันน้อยๆกว่าเก่าสนุก
อันเก่านี่สิ
แม่
อิหยัง
ก็เลยเพิ่มขึ้นคันซ้อนน้อยต้องเพิ่มปริมาณ
มื้อหน้าลูกสิหาทัพพีมาใส่
นี่ละขนาดนี้ละลูกพอดีงามพอดีน่ารัก
พริกผงครับ
ข้าวขอเจ้าวะ
ไม่เอา
สีเผ็ดๆจี๊ด
เจ้าก็พอ
ค่ะ
จ๊าบจังหน่อย
เอา
หืม
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
ลูกมาเฮ็ดเครื่องไว้ค่ะ
มีมันรสดีบ่ลูกนี่
เสือเบิ่งดีๆเด้อครับพ่อ
โคโค
เออ
ข้าวโค
โคโค
ขออยู่ครับ
อยู่เลยเนาะอ่ะ
คือเป็นรสดีก็พอดี
<laughs> มันก็บ่แม่นแล้วรสดีใส่
ข้าวโคอันแม่ผู้ใหญ่บ้านเอามาเฮอมือนั้นบ่เนาะมือเฮินเฮินใหม่
เขาคั่วข้าวเจ้าแล้วขัวข้าวเจ้า
โอ้ได้กินข้าวโคข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
เอาข้าวคั่วข้าวเจ้ามันหอมกว่าข้าวเหนียวบ่ครับพ่อ
จ้าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่ามันจั่งสี
จังว่าเด้อพอกับเพิ่งเราได้ลองนี่ละ
เพิ่นว่ามันจั่งแดงนะ
เอาพะล่นเลยลูกบาน
อืมครับ
นี่ก็เอามาใส่มันสิขัวไหม้อยู่ดอก
มื้อหน้าเขาสิอ่อมแบบนี้คือพ่ออยู่
ง่ายเนาะครับเนาะ
สีสันงามบ่ลูกน่ากินบ่
ได้การครับพ่อ
อ่อมแบบสูตรอ่อมน้องวัว
ออกคลิปไปทิ้นหน่อยไหมไส้
แบบแห้งลูก
โอเค
อืม
ถ้าพอซิมมันกันนะบาดนี่จางให้เข้ม
คันบ่ขมเราก็เอาบีมาเพิ่มมาดีครับพ่อ
อ่าพอแล้วล่ะ
เออลูกสาวว่าพอแล้วล่ะ
อืมฉันชักจะไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าเพแท้อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าแทะเบิ่งอยู่ก่อนละโล
แม่ปูแม่เนี่ย
เอามาปิ้งลูก
ปูทาระบะ
อืมเดี๋ยว ปิ้งข้าวมันจะลุก
อืม
จาง
จางหน่อยนึง
อืม
นิดเดียว
เรียบร้อย
เอ้าบาทนี่ที่หลังเด้อครับผักสะระแหน่กับผักสีหอมนี่เพิ่มความหอมเข้าไปอีกขาดอย่างอย่างนึงคือผักหอมเปีครับ
อืม
เกิดบ่ทัน
หอมเปรย์ก็ไปตบท้าย
มันมันเท่าแล้วเลยอันรื้อว่าละปลูกใหม่มันได้แต่ดอกมัน
ตัวเอง อันนี้ต้องพักถึงหมดเลยนะ
อืม
เอ้าบาทนี่
โอ้
ได้การแล้วล่ะ
กระแบะไหมครับพี่น้อง
ลองกระทะใหม่กันนะโอ้มีแม่นเนาะอันกระสามใหม่
อ๋อน่ากินคักเลยครับพ่อ
จริงเราซื้อเตาน้อยมาแล้วก็เอากระซ้ำนี่ตั้งข้างมันเทิง
อื
นี่
มใส่จัดจัดจัดเฮาสิถ่ายรูปครับอืมแต่แซ่บบ่พี่น้องอ่อมเครื่องในงัวครับ
ร้อย
สูตรอ่อมน่องงัวอื้อบาดนี้ป๊าดพี่น้องเอ้ยจนต้องได้มาถ่ายครับหอมมากเลยครับ ปูครับผม
ไปเบิ่งในเขาเบิ่งไหนนะ
ปูไอ้ อันนั้นท็อปลูกศิษย์ฮายาโตะเพิ่นได้กับปูมาฝากครับปูไข่
ปูไข่
ปูไข่ถึงภูเขาเขาฮ้องว่าปูไข่ตัวลูก
ปูภูเขา
อืม
มันจะมีขนขนจังหน่อยนึงนะ
โอ้
กินไม่ได้พอเลย
เออแม่นอีหลีครับพ่อ
เขาเลยฮ้องปูไข่เพิ่นว่าก้อยกะแสบปิ้งกะแสบ
เรา
อืม
ก็เลยเอามาปิ้ง
เอามาให้พอใต้ทำแล้ววะ
เกิดโหยดองมันดีจำปะคิดว่าแซ่บแท้แน่นอนเนาะพี่น้องถ้ามากินนำกันเด้อครับ
บายเลยเอ้ย
ทอดน้ำมัน
ข้ามือจังหน่อยนะโอ้มีในจังหน่อยพอเข้ามีกินหนึ่ง
แสดงว่าพ่อเป็นคนบ่มีไขมันในมือ
เล่นดินเด้
พอไปบายดินบาย
อืม
ก็เลยสมาปีมาเพศละ
<laughs>
มาเด้อครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกมองทุกบอนครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีกันแท้นะสามสิบกีบโอ้โหนี่มันตอนไหนตอนพอดีอยู่ละเอาน้ำจังไรกันได้อพี่น้อง
ตำบักหุ่งแซ่บ
จาน
โอ้คือเต็มซ้อนอะไรเนี่ยแท้ละ
ป๊าด
อืมเพื่อ
มีความไงแท้
มันกินคำใหญ่แต่เท่า
ของแสบเนาะอืม
มันจะเหลือ
รสชาติเหมือนอ่อมน้องวัว
เฮ็ดจั่งใดก็ให้ชิมซะก่อน
อืม สุดยอด
ดีค่ะ
นั่งพิจารณา
เราอยากกินคันแทวันนี้นะ
ไหนคันแท
คันแทเฮอหลง
ออมผักอีเลือด
เบิ่งกระปูจะฟังนะ
ข้าวคั่ว
อืมจุกแล้วเอามาให้กินเนาะ
อันนี้ทุกเลยใช่
เป็นไดไส้ ขมได้ใจบ่ครับ
อืมขม
เค็มเค็ม
นี่ครับ
<chuckles>
คุยพัก อีเลิศหอมๆตอนนี้ใส่ก็ดีคักนะ
ตอนใดดำ
ใหญ่ๆ
โอ๊ย
เอา
โอ๊ย
เอาเอา
โอ๊ย มีแต่ตอนใหญ่ใหญ่
เอา เอากับของอะไรเป็นเป็นผู้ซอย
<laughs>
หืมเข้าปากลงบ่นอนนี่เนาะฮ้อนบ่ครับไส้
ร้อนอยู่เดะ
เคี่ยวออก
อืม
อย่าว่าบ่ร้อน
อืม
อย่าคำโปมลูกเอ้ย
อืมยำกรึบๆ
อืม
ปูนี่สุกไว้อยู่ได้เนาะ สุกแล้วล่ะพี่น้อง พ่อก็มีเคยกินจากเธอหรอกว่ากอยปูนี่เขาว่า
เอามาแกะใส่นี่เฒ่า
กอยแซ่บแซ่บว่าซั่น คือเบิ่งแล้วก็ละแม่น
เขาว่า
เออนี่แต่เขาว่านี่ เก็บเขาสีเขียวใหม่พี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อืมเดี๋ยวสิเปลี่ยนดอก
ก็บ่กี่เกลือสิ หือ
ปูหน้านี่มีเดมันได้พี่น้อง เดี๋ยว
ปูอันนี้มันเป็นจั่งซี้เดะเฒ่า
แม่นบ่
อืม
ปูทาระบะ
นั่นน่ะ
โอ้ยังพอได้ลุ้นอยู่ นะแกะหมดเลยละ หนึ่งสองสามกึ๊บ
ร้อนบ่
ฮ้อนอยู่ลูกฮ้อนมันไข่บ่ลูก
ที่เด้อ
มันมันเนาะ
เอาเยาะเยาะเยาะ
จิ้มจิ้ม อืม
เห็นบ่พี่น้องเม็ดเกลือ
บางมาก
<laughs> อ๋อบานเนี่ย
โอ้เอาน้ำปลาเบิ่งเด้
เสื้อลายมันละเข้ม
ดองไหน
ลองนี่ละ
เอาดองอำนาจรึเอาดองวาปี
นี่ อืม
รส
หอมแซ่บพี่น้อง
เอาใส่จ้ำ
รสชาติมันคือจั่งปูนาบ่ครับพ่อ
มันสิหอมมันกว่ากันบ่เฒ่า
มัน จะมันกว่าลูก
ใช่
ขนาดขนาดมีมีแม่น้ำมันมันก็เราเด่นยังมีความมัน
อืม
อันใดมันมา
เราต้องเอาอั่น
อืม
ลองมึงลูก
เอาน้ำปลาบ่ใส่
ลูกสาวว่าขมมาทันพี่น้อง
บ่พอเนาะ
สำหรับพ่อน้อยโอ้ยเด็ดเลย
<laughs> ขม ขมก็เว้าแรงโพดขมก็เลย
เอาใส่เอา
เว้า
สามสิบกิโล
นี่
ตรงไปตรงมาค่ะ
เว้าใหม่กันน่ะทราย
ผม
คือขมแท้บ่
<laughs> สวัสดีครับ
นี่จ้ำเอา มันบ่มีอรรถรสบ่
หือ
คันจิ้มออก
มันมันเป็นคอปกเสื้อมัน
อืมใส่ท้องเด้อ
ทั้งปูทั้งอ้อมเนื้อมันนี่
ถ่วง
อ้อมเครื่องในครับสามสิบกีบพันแทนามันใส่อ่อน
ใส่ตอนใหญ่ๆเด้อพ่อ
อืม
นี่เราเริ่มงานแต่บ่ายสามแล้วไปเรา
ยังได้กินคำใหญ่ป่ะ
ชีวิตเราอืม
พักอยู่ทางลุ่มได้หลุดนะ
ขมนิดๆอืมจำไปได้อีกไกล
อืม มื้อหน้าบ่ต้องเฮ็ดแนวกินเอาบีมาใส่ถ้วยแล้วก็จ้ำกินโลด
<laughs>
คันสิปานนี้ก็ได้
มันมีแซ่บได้หรอ พี่เพิ่นก็สำหรับเสื้อแจ่วเสื้ออาหาร
อืม คันกินในดอกมันบ่แซ่บบ่
อืม
ใส่ตำบักหุ่งนำแหน่จ้ะ กินไปยกหนึ่งละ
อือฮึแซ่บแซ่บ ยายศรีบ่กินนำเรา ยายศรี อั่น สังกะสีบาดขา
เราไล่หนูบ่ว่า ข้ามาไล่หนูบ่
พามาไล่หนู
เจ้าของก็เป็นอันตราย มันก็เป็นตาบาดกะด้อ สังกะสีเรือนเลา ว่า อั่น
มื้อคืนนอนบ้านใหม่เป็นจั่งใดครับแม่ครับ
โอ๊ย นอนยากลูก พ่ออั่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
ว่าแต่ตอนหัวแรงบัดนอนแต่แท้มก็หัว
เออ
ชอบตื่นมาแล้วโอ้ตีจะเฮาตีสี่แล้ว
คือเถอะเดะ
มันตั้งชื่อเป็นมันมัน
ลุกขึ้นมาเท้าแจ้งแล้วลุกแล้ว
ไปนอน
ไปจับเอา อั่น กระเป๋าพายแหมใส่
นอนเฝ้าเฮินเธอลูกสาวลูกเขยเมื่อคืนเนี่ยเพิ่นไป
ได้เลขบ่บอกพี่น้องนะ
งานแต่ง
บ่มีเลข
บอกไปโลดตัวใดก็ได้
เป็นเร็วอยู่
อืม มันออกบ่ได้บ่หมาตัวนี้ใส่
อืมบักอาทิตย์
บักผิด
แล้วแม่น
มันมาแต่ทางพู้น ไปไปทิพย์ไปมาอืม
มันมันมันออกได้นะครับแม่มันมันโดดข้ามคำนี้มาได้ครับ
โอ้หม้องนี้บ่
ตอนแรกมองคำเราเห็นมันมากินขยะ
ไป
มานั่งเจเล
ออกไป
เสียงเด็กน้อยหมู่นั้นอาบน้ำ
เบิ่งแหน่ เราก็ได้อาบ
เอาจำเบิ่ง มันปูจำเบิ่งแซ่บอีหลีเดะ
เอาทาเนื้อมันเนี่ย เอากินมั่ง
สิได้ซื้อแล้วบัดนี้ คันเพิ่นมาขาย
อืมหอมพี่น้องนี่มันปูครับผม
เพิ่นไหน เพิ่นเตอ
<laughs>
เพิ่นบอกว่า อั่น ไอ้แปะไปหว่าน เลาะ
ได้ปลาขาวหกโลพ่อเอ้ย
หกโลขายโลละร้อย
ปลาขาว
อืมไอ้แปะไปหว่านแหได้
แม่น
เทิงนาเราขึ้นไปหั้นล่ะ
มันคือฝีมือเด้อครับ
อืม
คันแม่น คันแม่น อั่น ผมเห็นน่ะ
ของอ้ายของอาจารย์เตอตลกกว่า ขึ้นไปจอบเบิ่งหางต่อ
อืม
ไปเจอปลาข่อมันไปค้างอยู่เทิงอั่น
โลหกขีด มันขึ้นสนมแล้วมันลงบ่ได้
<laughs> ฟ้าวแล่นไปคุบเอา
โลละร้อย
ลูกชิ้นน่ะ
อืมเลาขายโลละร้อยพ่อเอ้ย เลยแบบ โอ้สั่งบ่มาขายให้เรา
เลามาปาดเป็นชิ้นแหม เพิ่นเลยเอาไปให้แม่เพิ่น
ถือว่าถือสุดแล้วเนาะ
แม่น
แต่ปลาขาวเพิ่นก็ยัง
ปลาข่อโลหกขีด
ขายโลละแปดสิบเก้าสิบละ
แต่พ่อแบบว่าไปบ่ทัน
มันขึ้นมาแล้วมันลงบ่ได้แม่ยายเลาว่าปลาข่อโลหกขีด ลงไปจับเอาอยู่เทิงสนมแหมเฒ่า
ตลก
มันดองขึ้นแหม
คือพอจินตนาการตอนเลาเว้าเนาะมันก็เป็นตลกตลก
อืม เพิ่นก็อยากหัวเนาะซะ เพิ่นไปจอบรังต่อเพิ่นว่า
อืมแม่งไหมพี่น้องเลย
อืม พ่อ อือ พี่น้องเพิ่นบอกเราเดะที่มันแมงมันน่ะโลละพันแม่นอีหลี
อันแม่นที่เฮากินแม่นบ่ลูก
จ้ะ
แต่ว่าต้องเป็นตัวใหญ่ๆไหมครับพ่อ
คันตัวใหญ่เป็นตัวผู้หรือตัวแม่สักอย่างนี่ล่ะ
ตัวผู้ครับ
ตัวแม่แม่นตัวผู้แม่นตัวแม่บ่ลูกนี่
ตัวใหญ่เป็นตัวผู้ ตัวน้อยเป็นตัวแม่ อิหยังประมาณนี้ล่ะ
บ่
ไปอ่านเบิ่งเด้อ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแต่ว่าแซ่บดีได้โคกินมัน
แต่เพิ่นว่าหนึ่งปีได้กินหนึ่งวัน
เราก็มีแต่ย้าน
เห็นบ่มันมามื้อนั้นบ่มาอีกเลย
อืม <coughs> คือต้องเก็บแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยนี่บ่ต้องเก็บเอา
อืม เพิ่นว่าซั้น
แต่ว่ามันหอมอีหลี
คันตัวใหญ่น่ะโลละสองพัน
ป๊าด
อันดำดำออกดำดำอะ
เห็นแต่อั่น
เมื่อนั้นถึงกรอบถึงแซ่บกินกับข้าวหอม
พ่อน้องวิวเนาะเฒ่า ลงใจน่ะ
โอ้
เลาคนเหนือแหม
ปีหน้าพู้นแหล้วจั่งสิได้กินซั้น
บ่ะมันมีมาอีกจักซาวอยู่บ่ลูก
<laughs> คันมาซายสิเก็บให้พ่อหมดคืนแล้วไป
เก็บไปโคเนาะพี่น้อง
อืมเขียนบ่แม่นนั่นเด้
โอ้ถึงเผ็ดถึงแซ่บพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้อ่อมเครื่องในครับโอ้แซ่บสุดยอดเลยครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาเด้อครับมากินนำกัน
มีซุอันซุแนวมื้อนี้ปูปูฟูก็ได้กิน
อืมปูปูครับ
อืมเนื้อคือหลาย